กลับมาช่วงนี้วันนี้ว่ากันต่อนะครับเรื่องของอุทยานทับลานนะฮะตอนนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นอยู่ในช่วงเวลาที่ทางกรมอุทยานเนี่ยเขาเปิดรับฟังความคิดเห็นจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับแต่ก็มีความคิดเห็นจากหลายฝ่ายหลากหลายแง่มุมมุมหนึ่งนะฮะที่ติดแฮชแท็กผ่านทางโลกออนไลน์ก็ต้องการจะ
อืม ค่ะ
save ทับลานบอกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆคุณจะเฉือนป่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ออกไปได้ยังไงแล้ววันดีคืนดีก็จะตกไปอยู่ในมือในทุนไหม
อืม ใช่
แต่ในมุมของคนในพื้นที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่ในทุนนะ พวกเขาเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่จะเป็นอุทยานด้วยซ้ำ
อยู่มาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
อืม
ที่จะประกาศเขตอุทยานเป็นมรดกตกทอดที่พ่อแม่ให้เอาไว้ทำกินน่ะ
ครับ อ่าแล้วอย่างเงี้ยจะมาหาว่าเขาบุกรุกเหรอ
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าขอความเป็นธรรมด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีหลายมุมมุมหนึ่งเนี่ยเราได้คุยกับทางเจ้าของโฮมสเตย์
ค่ะ
ที่ถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้นะครับและอยู่ในระหว่างการพิจารณาบนชั้นศาลเนี่ยนะครับอีกมุมหนึ่งเราคุยกับหัวหน้าอุทยานทับลานมองกันคนละมุม
ค่ะ
นะครับฝ่ายผู้ประกอบการเนี่ยก็บอกว่าเขาก็อยู่มาก่อนเขาอยู่มานานแล้วเป็นเกษตรกรมาก่อนเพียงแต่ตอนหลังอาจจะปรับ
อืม
ปรับเป็นโฮมสเตย์นะแต่ก่อนก็ทำเป็นเกษตรกรนี่แหละแต่พอพัฒนาพัฒนาไปมันกลายเป็นโฮมสเตย์เขาถามก็ผิดอะไร
อ่า ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นถ้ามีเอกสารสปกสามารถที่จะทำเป็นสิ่งปลูกสร้างทำเป็นโฮมสเตย์ได้
อืม อ่า
เพราะว่ากฎหมายเขียนเอาไว้
แล้วก็เปลี่ยนมือได้แต่ว่าพอไปฟังมุมอุทยานเขาบอกว่าแต่ถ้าคุณทำโฮมสเตย์แล้วคุณไม่แจ้งคุณก็ผิด
อืม อืม
อ่ามันก็มีอีกสองมุมอ่าลองดูนะฮะในมุมของทางเจ้าของโฮมสเตย์กันก่อนคุณน้อยนะฮะหรือว่าทางคุณเฉลิมจ้ายนอกนะครับอายุ หกสิบหก ปีเป็นเจ้าของโฮมสเตย์แห่งหนึ่งในตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวที่จังหวัดนครราชสีมาล่าสุดนะครับก็มาพร้อมสามีและลูกชายนะครับนำสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อพ่อของสามีอยู่อาศัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะพร้อมใบเสร็จรับเงินภาษีบำรุงท้องที่ ที่พยายามจะแสดงให้เห็นว่ามีการชำระเงินในปีเดียวกันนั้นหนึ่งร้อยบาทมายืนยันกับผู้สื่อข่าว ก็คือแสดงให้เห็นว่าอยู่มานานมาก
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่ตั้งแต่ก่อนจะประกาศเป็นอุทยานปี สองสี่
อืม
นะครับโดยเธอก็เล่าว่าพ่อของสามีเนี่ยเข้ามาอยู่ที่บริเวณแห่งนี้ที่ปัจจุบันเป็นโฮมสเตย์ไปแล้วเนี่ยนะแต่พ่อเขาเนี่ยอยู่ตั้งแต่โน้น สองพันห้าร้อยสาม สมัยนั้นจะเป็นสมัยนั้นเนี่ยเป็นชุมชนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ใดๆต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีชาวบ้านอพยพหนีภัยความมั่นคงเข้ามาเพิ่มเติมก็เลยเริ่มมีการสำรวจแล้วก็ออกทะเบียนบ้านให้กับชาวบ้านในชุมชนโดยเธอบอกว่าแต่เดิมเนี่ยพ่อของสามีก็เข้ามาทำไร่ปลูกมะเขือข้าวโพดต่อมารุ่นของสามีเธอก็เริ่มทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตอนนั้นมีวัวอยู่หลักพันตัวที่พี่ๆน้องๆช่วยกันเลี้ยงหลายครอบครัว เธอเนี่ยบอกเลยว่าเธอนี่เลี้ยงวัวจนสามารถส่งลูกชายเรียนจบจากกทมได้เลยนะ
โอ
แล้วก็ขอให้ลูกชายเนี่ยกลับมาที่บ้าน
้ ค่ะ
เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่อำเภอวังน้ำเขียวตอนนั้นได้รับการสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นพอดีแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาถามชาวบ้านตอนนั้นรวบรวมรายชื่อบอกว่าใครสนใจจะเปิดโฮมสเตย์บ้าง
อืม
เธอก็ฟังผู้ใหญ่บ้านเล่าเธอก็สนใจ
ก็เข้าไปร่วม
ก็เลยเข้าร่วมกลุ่มตั้งแต่ตอนนั้น สุดท้ายเธอก็บอกว่าเธอก็ต้องขายวัวฮะ เพราะจะเอาเงินมาสร้างโฮมสเตย์นั่นเองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นโฮมสเตย์โดยหวังว่าพอลูกชายเนี่ย เริ่มโตขึ้นเรียนจบแล้วจะกลับมาดูแลกิจการปัจจุบันนี้จริงๆเหลือวัวควายรวมกันแค่ร้อยตัวเท่านั้นมีโฮมสเตย์ของเธอทั้งหมดเจ็ดหลังนะครับ เธอบอกว่าโฮมสเตย์เจ็ดหลังของเธอเนี่ย มีการไปขออนุญาตก่อสร้างจากอบต.และอบต.ก็อนุญาตแล้วก่อนก่อสร้าง แต่ย้ำว่าเป็นการขออนุญาตก่อสร้างจากอบต.นะฮะ
อืม
ทางนางเฉลิมเล่าต่อนะครับว่าตอนที่เธอสร้างโฮมสเตย์เนี่ยรวมถึงตอนที่สร้างเสร็จแล้วตอนนั้นเธอบอกว่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย แวะมาบ่อยครั้งแวะมากินข้าว
เอาไว้มากินข้าว
แวะมากินข้าวที่โฮมสเตย์เธอเนี่ยนะ
เออ
ก็แสดงว่าต้องเห็นถูกไหม
ก็เห็นว่ามีที่เนี่ยเขาสร้างเป็นโฮมสเตย์อยู่นะ
อ่า ก็เห็นว่ามีโฮมสเตย์เป็นสิ่งปลูกสร้างอยู่ที่นี่ของเธอแต่เธอบอกว่าไม่เห็นมีการทักท้วงอะไรเลย
อืม
ก็มากินข้าวเฉยๆไม่ได้มีการห้ามปรามเธอก็เข้าใจว่ามันไม่ผิดนี่
อืม
มันถ้าผิดเขาต้องท้วงแล้วปรากฏเจ้าหน้าที่อุทยานยังไม่เห็นทักท้วงอะไรจนกระทั่งสุดท้ายเธอถูกดำเนินคดีปลายปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เธอบอกว่าเธอถูกกล่าวหาว่าเป็นนายทุนบุกรุกที่ป่า เธอบอกเฮ้ย เธอจะเป็นนายทุนได้ยังไง
อืม
ก็นี่เห็นไหมเล่าให้ฟังเนี่ยอยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อสามี
ขออนุญาตอบตไปแล้ว
เธอแค่เป็นเกษตรกรที่หวังจะสร้างตัวเธอไม่ใช่นายทุนฮะ
มองเลยคนที่มีคดีด้วยกันเป็นชาวบ้านอย่างเราเนี่ย บ้านหลังโตหน่อย ทำสองสามหลังหน่อย เออพอขยับจากโฮมสเตย์เพราะเราได้สัมผัสกับโฮมสเตย์แล้วว่าเราจะทำยังไงเราจะต่ออาชีพของเรายังไงเรามาทำตรงนี้ กลุ่มพวกนี้เจอคดีทั้งหมด แล้วลักษณะการว่าเขาเราเป็นนายทุนเขาคงคิดว่าเรารวยแหละเขาเลยว่าเราเป็นนายทุน เออก็ดี ตอนนั้นก็คิดว่าเออดีเนาะจากที่เป็น ชาวไร่ชาวสวนเราก็ได้มาเป็นนายทุน ก็ไม่รู้ความหมายนะพอมาทุกวันนี้คำว่านายทุน มันฆ่าเราทั้งเป็น
ตัวอยู่กี่ตัวแล้วคะที่เหลืออยู่
นี่คุณเฉลิมก็บอกว่าโอ๊ยไม่ใช่ในทุงในทุนอะไรหรอก
ค่ะ
ก็ดีเห็นไหมก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วคุณเฉลิมยืนยันนะครับว่าพื้นที่ที่เป็นป่าอยู่ดั้งเดิมเนี่ยจริงๆชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็หวงแหนกันทั้งนั้นแหละเขาก็ช่วยกันดูแลเวลามีไฟป่าก็ช่วยกันดับ รวมถึงเข้าไปช่วยปลูกป่าด้วยนะเวลามีโครงการปลูกป่าเนี่ยชาวบ้านไม่เคยเข้าไปตัดไม้ไม่เคยเข้าไปล่าสัตว์เต็มที่ก็ไปเก็บหน่อไม้ คุณเฉลิมบอกนี่กลุ่มชาวบ้านเขายังพูดกันเองด้วยซ้ำนะว่าถ้าหากมีการเขตตามแนวปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม ชัดเจนนะหากใครบุกรุกเข้าป่าไปล่าสัตว์จะแจ้งจับส่งเจ้าหน้าที่ให้หมดเลยบอกเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไปเจออะไรถึงขั้นนั้นนะ ก็บอกเลยก็ประหารชีวิตไปเลยด้วยซ้ำอลองฟังอีกช่วงฮะ
อืม
อยากให้ทุกคนเข้าใจคนวังน้ำเขียวไม่ได้บุกรุกป่าจริงๆไม่ได้บุกรุก ป่าก็คือป่าของเราก็อยู่ส่วนของเราเราไม่บุกรุก เรายังพูดได้ซ้ำถ้าเขากันเขตชัด พวกป้าในกลุ่มของกลุ่มอนุรักษ์ต้นน้ำมูลที่ล้อมรอบเนี่ยพวกเราคุยกันเลย เขากันเขตปีสี่สามชัด คนไหนมันบุกรุกคนไหนไปเที่ยวป่าล่าสัตว์ จับมันให้ประหารชีวิตเลย พวกเราคุยกันในกลุ่มของเราถึงขนาดนั้นไม่ใช่ว่าเราจะทำกันเล่นๆพวกอุทยานเขาไม่ได้มาดูดำดูดีอะไรกับพวกเราหรอกพวกเราเนี่ยเราอยู่กับที่ บางคนเข้ามาหน้าที่แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเราคุยกันอยู่เสมอว่าพวกเราอยู่ที่นี่ลูกหลานเราอยู่ที่นี่เกิดที่นี่จะตายที่นี่ เราต้องรักผืนป่าของเรารักพื้นที่ของเรา
เออเขาบอกชาวบ้านไม่ใช่ว่าไม่รักป่านะเขาก็รักป่าเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าบอกแบบนี้
อืม แต่ป้าก็ยืนยันว่าทุกอย่างทำตามถูกต้องขั้นตอนขออบจอบตเรียบร้อยแล้ว
เออ
ทีนี้ไปฟังนายกอบตไทยสามัคคีกันบ้างนะคะ ทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณประกอบสิริวงศ์เทาสะอาด นายกอบตไทยสามัคคีบอกว่าพื้นที่ทั้งตำบลไทยสามัคคีมีอยู่ สิบเอ็ด หมู่บ้าน เป็นพื้นที่ทับทับซ้อนทั้งหมดเลยนะ ที่มีชาวบ้านมาอยู่ตั้งแต่ก่อนประกาศเป็นเขตอุทยานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพราะว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายของฝ่ายความมั่นคงที่เขาพาชาวบ้านอพยพมา
อืม
คุณประกอบเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาชาวบ้านในตำบลไทยสามัคคีถูกดำเนินคดีไปแล้ว สามร้อย กว่าคดีค่ะ หลังจากที่กรมอุทยานยึดแนวเขตของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มาดำเนินคดี แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ถูกดำเนินคดีไม่ใช่นายทุนนะ คนที่ถูกดำเนินคดีคุณประกอบบอกว่าเป็นเกษตรกรในพื้นที่ทั้งนั้นเลย
อ๋อเขาบอกเหมือนกัน
คือพอเป็นเกษตรกรเขาทำกินไปเรื่อยๆ เขาเริ่มมีฐานะ
อืม
เขาก็ไปสร้างบ้านของตัวเอง ทีนี้รัฐบาลประกาศให้อำเภอวังน้ำเขียวเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่ตำบลไทยสามัคคีก็สามารถสร้างโฮมสเตย์ได้ ชาวบ้านเขาก็มีไอเดียไง บางคนพอจะมีเงินก็ไปสร้างโฮมสเตย์เพื่ออยากจะยกระดับฐานะของตัวเอง แล้วคุณประกอบก็เลยตั้งคำถามว่าแบบเนี้ยเรียกชาวบ้านเขาเป็นนายทุนได้ไหม
อืม
ถ้าฟังแบบนี้แล้วนะ นอกจากนี้นะคะ การสร้างที่พักไม่ได้ใช้เวลาแค่ สามสี่ วันจะสร้างเสร็จ เจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปทำงาน ต้องเดินทางผ่านชุมชนทุกวัน ระหว่างที่ชาวบ้านกำลังก่อสร้างเนี่ย คุณประกอบตั้งคำถามว่า แล้วทำไมไม่ห้ามล่ะ ทำไมถึงไม่ได้มามีเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามเลยแล้วสุดท้ายพอชาวบ้านเขาสร้างเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่มาฟ้องร้องมาดำเนินคดีแบบนี้เหรอ
อืม
ลักษณะ ยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยนะ เป็นเกษตรกรมาหลายสิบปีนะครับเนาะ ก็ เป็นความขยันของเกษตรกรนะครับเนาะ ไปทำโน่นทำนี่อาจจะมีธุรกิจเสริมบ้างอะไรบ้างครับมีเงิน พอมีเงินก็สร้างบ้านแล้วก็มีลูกสามคนสี่คนนี่ก็สร้างบ้านไปเนี่ยเนาะ หลายหลังให้อยู่กันเนี่ยเนาะเออพอดี ทาง รัฐบาลเนาะประกาศให้อำเภอวังเขียว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะประกาศเป็นโอโซนระดับเจ็ดของโลกนะครับเนาะ ก็ สนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะตำบลไทยมิคี นะครับแล้วก็ สามารถสร้างโฮมสเตย์ ให้พี่น้องที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชมบรรยากาศอะไรต่างๆได้ พวกผมก็เลย สร้างโฮมเป็นโฮมสเตย์ลักษณะนี้นะครับเนาะ จากเกษตรกรเนี่ย up ตัวเองมาเนี่ย มาทำโฮมสเตย์เนี่ยจะคิดว่าเป็นนายทุนหรือนายทุนกับชาวบ้านเนี่ยคุณแยกกันยังไงที่เรียกนายทุนผมก็ยังไม่เข้าใจ
อ่ะอันนี้ในมุมของโฮมสเตย์ที่เขาบอกเขาไม่ใช่นายทุนเขาอยู่มานานแล้วนะฮะแต่ว่าไปฟังในมุมของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานกันบ้างนะครับคุณประวัติศาสตร์จันเทพเนี่ย
ค่ะ
ยืนยันอันดับแรกก่อนนะฮะบอกว่าการดำเนินคดีกับผู้ประกอบการในพื้นที่ตำบลไทยสามัคคีสามร้อยกว่าคดีก่อนหน้านี้เนี่ยใช่ยอมรับว่าเป็นคนดั้งเดิม ที่อยู่ในพื้นที่ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ถ้าไปดูจำนวนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยยี่สิบสามคดีเท่านั้น
จาก สามร้อย นะ จาก
ก็แสดงจากสามร้อยกว่าคดีนะที่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ตั้งนานมากแล้วเนี่ยซึ่งก็อาจจะรวมถึงคุณป้าเฉลิมด้วยเนี่ยก็อาจจะอยู่ในยี่สิบสามคดีหรือไม่แต่ที่เหลือ
จากสามร้อย กว่าคดีอ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
คุณประวัติศาสตร์บอกเข้ามาทีหลังทั้งหมดแล้วยืนยันนะว่าจริงๆแล้วพื้นที่ดังกล่าวยังเป็นพื้นที่อุทยานตามกฎหมายแล้วเขามีข้อกำหนดอยู่ว่า ต่อให้เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วเนี่ยอยู่ได้แต่เขาอนุญาตให้คุณทำแค่เกษตรกรรมเท่านั้น คือการที่คุณจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรเพิ่มเติมได้เนี่ยมีเงื่อนไขว่าคุณต้องไปขออนุญาตจากทางกรมอุทยานก่อนนะฮะ ขอจากกรมอุทยานนะฮะแต่เมื่อกี้คุณเฉลิมบอกว่าขออนุญาตก่อสร้างจากอบต.อาจจะคนละส่วนกันหรือเปล่าแต่อันนี้คุณประวัติศาสตร์บอกว่าต้องขอจากกรมอุทยานเมื่อไม่มีการขอมาการทำเป็นลักษณะธุรกิจถือว่าผิดทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับกุมดำเนินคดีฮะ
อืม ค่ะ
คือการการที่จะกล่าวว่ายังไงเนี่ยมันมันอยู่ที่พยานหลักฐานการดำเนินคดีของชุดจับกุมในสมัยนั้นนะ
ค่ะ อืม
จึงไม่ได้จับในยุคนี้หรอกฮะจับเมื่อปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งหลักการหลักการก็คือว่า มีการทำผิดเงื่อนไขการอยู่ตามสามตามตามมติครมสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งซึ่งสมัยนั้นนะมันจะมีการให้อยู่อยู่ได้แต่ว่าข้อแรกห้ามเปลี่ยนมือถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
สองห้ามมีสิ่งก่อสร้างถาวรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
อ่าแล้วก็สามก็คือคือหลักๆที่เขาบอกว่าเขาต้องการพื้นที่ทำการเกษตรคือเหมือนเหมือนให้อยู่แบบลักษณะแบบ ชั่วคราวแต่ว่าห้ามห้ามเปลี่ยนการทำกิน
ค่ะ
ห้ามเปลี่ยนแปลงการทำกินไปจากการเรื่องของเกษตรกรรม
อืม ค่ะ
นั่นคือคือหลักในสมัยที่เขามาดำเนินคดีกันนะ
ค่ะ แสดงว่าเงื่อนเงื่อนไขตอนแรกก็คือ ถ้าตามอย่างที่หัวหน้าบอกเขาเขาห้าม เอ่อเขาเรียกว่าสร้างสิ่งสิ่งปลูกสร้างถูกไหมคะ
ใช่ครับสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรมันก็คือการประกอบธุรกิจ ที่ที่มันไม่เป็นไปตามงานเงื่อนไขที่บอกว่าบอกว่าเป็นเกษตรกรรมนั่นแหละ
ค่ะ
เอออ่ะนี่เพราะฉะนั้นก็เลยให้ฟังสองมุมเพราะว่าในมุมของท่านประวัติศาสตร์หัวหน้าอุทยานเนี่ยบอกว่าคือต่อให้ยังไงคุณอยู่มาก่อนเนี่ยเขาก็ ให้คุณทำเกษตรกรรมอย่างเดียวถ้าจะสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆเป็นลักษณะโฮมสเตย์แบบนี้เนี่ยต้องขออนุญาตถ้าไม่ขอก็ผิดอยู่ดีเพราะฉะนั้นล่าสุด พี พี ที วี ก็เลยไปสำรวจพื้นที่นะฮะที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีการมาปักหมุดวางแนวเขตเอาไว้ตั้งแต่ปีสี่สามเนี่ย ก็ลักษณะที่ไปพบเนี่ยก็คือเป็นดินลูกรังคุณผู้ชมครับก็คือเป็นการปักหมุดไว้ฝั่งที่เป็นป่ารกห่างจากถนนเข้าไปแค่เมตรเดียวนะนี่ฮะลักษณะแบบนี้นะฮะมีข้อความเป็นหมุดบนหมุดเขียนไว้ไว้ว่าเขตป่าอนุรักษ์ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเพียงถนนดินลูกรังกั้น ลักษณะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็จะมีทั้งไร่มันสำปะหลังและก็พื้นที่เลี้ยงวัวเท่านั้น